ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms one night of your charms and then I'm gonna be gone ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ One Night Only คืนที่ฉันนอนกับดารา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ One Night Only เช่นเคย กับดารา
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของผมเองนะครับ ก็แต่งสไตล์แบบ
เหรอคะ
soft ๆเนี่ย
แน่ใจ
จริง ๆ ที่บ้านสวยไหมล่ะ
ฉันว่า taste เธอไม่ดูดีขนาดนี้พี่โก้
อ้าว
นี่มีกังหันลมด้วย
นี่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 เธอลุกขึ้นมาเลยนะ
ฮะ ทำไม
please do not sit เห็นไหมติดไว้แล้ว
อ้าวก็บ้านเธอแล้วทำไมห้ามนั่งล่ะ
ก็บ้านฉันติดไว้ทุกอันไม่ให้นั่ง
อย่ามาคุณผู้ชมค่ะพี่โก้หล่ออีกแล้วขี้เมา ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Q Concept Store ที่สยามพารากอนชั้น 3 ค่ะ
ใช่แล้ว
กำลังจะมาเลือกของเข้าห้องหอน้องอะค่ะ ถึงจะแต่งมาสักพักแล้วยังไม่มีอะไรในห้องหอเลย
พี่น่าบรรยากาศเอ่อบ้านพักพี่น่าเนี่ยนะคุณจะใช้โทนสีที่แบบว่าเป็น
จ้ะ
earth tone
หรอ
เพราะว่าเป็นสไตล์แบบสีน้ำตาลแก่ๆดำๆอย่างเงี้ยเหมาะกับพี่น่ามากเลย
ทำไม เพราะอะไร เพราะว่าเหมาะกับพี่เล็กด้วย
ก็เข้ากับสีเขากับสีผิวไงเห็นไหม
ขอบ ใจ
มันก็แบบกลืน
ไม่อะไรมาตัดสีผิวฉันหน่อยเหรอจัดที
นี่แต่ของสวยทั้งนั้นเลยพี่น่าอยากได้กลับบ้านหมดเลยอ่ะ
พี่โก้ค่ะ หัวทุย
นี่นี่
โอ้ขอโทษครับห้ามแตะนะครับ
อันนี้สิ
ดูได้กับตา
อ้าว
แขกรับเชิญของเรา
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอ
ค่ะคุณโอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อนุชิต
คุณโอนั่ง
สวัสดีครับ
โอ้โห
เลยค่ะ
เอ้ยตกลงนั่งได้ปะครับ
เชิญนั่งได้เลย
อ๋อโอเคครับ
อัน
เออ คุณโอนั่งเลย
please do not eat ห้ามกิน
ห้ามกิน
เออห้ามกิน
เนี่ย
แล้วโอมาทำอะไรอยู่ที่นี่คะเป็นพนักงานขายเหรอคะ
โอ้ยนี่ไม่ครับ อ๋อไม่ครับ ก็มาเดินดูเฟอร์นิเจอร์ครับ ที่นี่เขาขายเฟอร์นิเจอร์
เขาเป็นเขาเป็นคน in trend มีสไตล์พี่นา
หรอ เป็นคนชอบแต่งบ้านไหม
ก็ชอบนะครับ
หรอ แล้วแต่งแบบโทนไหนชอบแต่งแบบ modern antique vintage หรือว่าไลฟ์สไตล์แบบแล้วแต่เราอะไรเงี้ย
อืม จริง ๆ ชอบอะไรที่มันแบบเหมือนกับธรรมชาติไม้ๆอย่างนั้นไม่โอไม่รู้อย่างนั้นจะเรียกว่าอะไรพวกไม้ๆแบบ
อ๋อเป็นแบบ
ดูแบบ
เป็น
Oriental
อ่าอ่าอ่า
back to nature
ใช่
อ่าอ่าอะไรอย่างนั้นครับ
แต่แต่เขาจะบอกให้ว่าโออนุชิตเนี่ย
พี่โก้
บางคนอาจจะเคยเห็นแค่แบบว่าเล่นระนาด
จ้ะ
เล่นละคร
เออ
แต่จริงๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะ artist เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะสมัยก่อนนี่นะ เขาเป็นแบบแดนเซอร์เงี้ย
อ่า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 
เหรอ
พอพอได้ครับ
โอรู้หรือเปล่า ความใฝ่ฝันพี่ตอนเด็กอะ่ะ พี่อยากเป็นแดนเซอร์
แต่ได้เป็นหางเครื่องแทน
เออพี่ไม่ได้เป็นหางเครื่องแทน อุ้ยเดี๋ยวก่อน ใส่เสื้อสิงห์ไลฟ์ อุ้ยไลฟ์สไตล์แบบสิงห์
นี่ก็สิ่งไลฟ์จ้ะ
โอ้โห
นี่
ลืม
แต่ตอนนี้คน
เนอะ
in trend ต้องใส่สิงไลฟ์หมดแล้วนะสยามเซ็นเตอร์ชั้นสาม
เป็นคน เป็นเขาซื้อมาอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วเคยไปที่
ครับ
นี่ไง
ช็อปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ น่ารักเหมาะกับโอเลยเนอะโอ้ยขอบคุณนะคะสิงห์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรา
ขอบคุณครับ
พูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตแบบโอบ้างดีกว่า
อ๋อ
ที่บอกเป็นคนรักศิลปะนี่ขนาดมาเลือกเฟอร์นิเจอร์ ยัง taste ดีเหมือนพวกเรา
เป็นเป็นคนเป็นคนที่ชอบอะไรไทยๆมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าอ่ะ
มาเลือกร้านนี้
อื
หรือระนาดเนี่ยมาฝึกตอนเล่นถ่ายหนัง
ไม่ครับ ใช่ครับระนาดก็คือมาฝึกตอนตอนที่จะถ่ายหนังครับ ก็
แล้วลำเป็นอะไรไหมลำโขนลำ
อ๋อไม่เป็นครับ
เคยเรียนการแสดงเกี่ยวกับพวกดนตรีลำหรืออะไรเงี้ย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอคะ
เคยเรียนแต่เต้นอย่างเดียวครับ
มันเป็นจิตวิญญาณของเราที่ทำได้ตอนนั้นเลยใช่ไหม
มันก็ไออย่างระนาดมันก็คือต้องมีการฝึกฝึกซ้อมไหมครับ แต่ว่าพวกเรียนเต้นก็คือพอรู้ว่าตอนเด็กๆชอบชอบเต้นรำก็ก็เริ่มฝึกอะไรเงี้ยครับก็มีการเรียนพวกบัลเล่ต์หรือแจ๊ส
อ่า
tap อะไรบ้างแต่น้อยมากครับพอถึงเวลาจริงๆในเมืองไทยเราไม่ได้ใช้อย่างนั้นเพราะเป็น dancer backup มันไม่ต้องใช้พวก classical อย่างนั้นครับ
แล้วตกอ๋อ
แล้วเราเราเต้นของใครบ้างศิลปินที่เราเคยเต้นสมัยก่อน
อ๋อมีพี่มอส มีทาทายังไชน่าด้
โอ
โห
อร์
รุ่นพี่เรางั้นเลยเออ
ตั้งแต่ตอนพี่หน้าเด็ก ๆ เลยนะอันนั้นน่ะพี่โอ
จริงๆก็วัยเดียวกันนะครับ ไม่ได้ไกลไม่ไม่ได้ไกลกันมาก
อืม นี่มอสชุดไหนคะทัทยังชุดไหนตั้งแต่นี้เลยป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับโอ้ยโอ้โหไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ่ะ
เออ อย่างนี้ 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 อย่างนี้อย่าง
โอ้
เอ้ย
นี้อ่าเฮ้ย
โห
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามีครูแล้วพี่ฮาน่า
เออ
เราลองมาแบบฝึก basic พื้นฐานกันไหม
โชว์ step ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
มีไหมมีสอน basic ไหมว่า ดูแววก่อนว่า พี่โก้หรือพี่ฮาน่าใครจะพอมีแววเป็นแดนเซอร์มือ
อ่า
เออ
อาชีพ
ได้ครับ ตอนนี้มันจะมีท่าที่ฮิตมากเวลาเราดู
อ่ะโชว์เลยค่ะ
เออเออเออ
เราอะ
ยังไง
คือ
เออ
คะ
เป็นคงเป็นท่าที่เหมือนกับเวลาเราดูใครๆเต้นมักจะใช้ท่านี้ประจำ
ไหน
เชิญตรงนี้แล้วจัด
ครับ
ไหน
ขอพื้นที่เยอะๆหน่อยอ่า
เอามือจับหน้าอกด้านซ้ายนะครับ
จ้ะ
อ่า
แล้วเหมือนกับอย่างที่แบบว่าเหมือนดึงหัวใจออกมาครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อันอันแรกเล็กก่อนครับหนึ่งแล้วก็อันที่สองใหญ่ขึ้น
อ่า อ่าหนึ่งเอามา
อย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนั้นครับ
อึดอึดนี่ใหญ่มาก
โอ้โหนี่ใหญ่มากอันอันแค่นี้ก็พอครับ
เออ ได้ละ
เหรอคะโชว์ลีลาไหม
ดีแล้วครับ
แต่วันนี้เราจะรู้จักคุณโออนุชิตมากกว่าการเอ่อเป็นนักแสดง เป็นนักเต้น
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
เอ่อ
ตอนนี้มีละครเรื่องมรุคาตครับ
ลุกคาด
เรตติ้งเขายี่สิบนะ เออคืนแรก
ตอนแรกนะครับตอนแรก
ตอนนี้ 30 กว่าแล้วจ้ะวัน
โอ้สมพรปาก
นี่คือแบบ
เปิดตัววันแรก 20 กว่า
แล้วก็มีเอิ่มละครเรื่องเส้นสื่อรักสื่อวิญญาณครับเหมือนทาง
อืม
เอออันนั้นน้องก็ดูที่นัทเทพหัสดินเล่น
เอ็กไซที่เป็นซีรีส์ ใช่ครับ
อ่าเพราะเราไปสัมภาษณ์นัทมาเทปที่แล้ว
อ๋อ
เออเขาก็โอ้โหเรตติ้งก็เยอะ แล้วก็ละครก็ on ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
แล้วหนังล่ะ
หนังยังไม่มีครับ
โอ้เล่นอะไรมามั่งนะเกี่ยวกับหนัง
มีสิบห้าค่ำแล้วก็โหมโรงครับ แล้วก็มีภาพยนตร์ญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีหนังเอ่อเรื่องสุดท้ายคือวิญญาณโลกคนตายครับ
อ๋อสามเรื่อง
มีสูตรไหมว่าสมมุติว่าถ้าเกิดละครหรือหนังไหนแบบว่าอยากจะดังเรตติ้งดีๆต้องเอาโอไปเล่น
ให้โอเล่น
โอ้
จริง ๆ เนาะ
จริงเหรอครับ
เออ
เพราะเล่นกี่เรื่องดังทุกเรื่อง
สมพร
แต่ว่าอันนี้ก็เรื่องงานไปแล้ว
ใช่
เรื่องรักๆลับลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะไปนอนคุย แต่วันนี้เราได้ขอคิว Concept Store เรียบร้อยแล้วว่า พอดีโอต้องทำงานที่นี่
ครับ
จนถึงดึก
ครับ
ใช่ไหมคะ ถ่ายรายการเราก็ดึกแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ต้องทำงานที่นี่สยามพารากอนอีกก็ขอนอนตรงที่นี่เลยได้ไหม
อืม ได้ครับ
แล้วก็ระหว่างที่เขาปิดห้างอ่ะเผื่อเราได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
จะดีเหรอครับ
เฮน่าเขามีกล้องวงจรปิดนะที่เนี่ยเขาไม่ธรรมดา
นั่นน่ะสิครับ
แต่ก็เล็งไว้ก่อนสิแล้วไปปิดของเขา
อ๋อดึกแล้วเขาต้องปิดกล้องแน่นอนโอเค
ใช่ถูกต้อง งั้นเดี๋ยว
แต่วันนี้แต่วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลิกษ์ดีนะของทางรายการ
เออ
เนาะผมไม่ต้องบูชาราหูเลยนะ <laughs> มาประดิษฐ์
ขอบใจ
โคจรมาเจอกันวันนี้ นี่เหมาะกันมากเลยนะ
ผิวแล้ว
เออผมดำกว่า
เออ
โอเค
นิดนึง ให้เกียรติพี่เหอะ
โอ้
พี่เป็นผู้หญิงขาวๆกว่า
สี
โอ
นิดนึงนะ
เป็นคนคม
เคครับ
นะพี่
เข้ม
อายุเท่ากันเรียกพี่อีกละ พี่โอเดี๋ยวเราไปนอนกันนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
ไปด้วย
Your arms, One night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night
ดีจังเลยพี่ฮาน่าอาบน้ำที่พารากอนแต่เสียดายไม่มีน้ำอุ่น
ค่ะ โอ้พี่ฮันน่าตอนกวักน้ำล้างหน้านะทำห้องน้ำก็เปื้อนหมดเลย
เนาะ นี่กว่างมาจากโถเลยนะ
ใช่ ช่วงล้างเท้าไม่รู้จะล้างไงดีดีนะแม่บ้านไม่อยู่ดึกแล้วไงปิดแล้ว
นี่
แล้วโอเป็นไงคะ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับเมื่อกี้มันมีอาหารเหลืออยู่ชั้นใต้ดินนะครับ
ไม่
ก็ลงไปกินอาหารเย็นมาก่อน
อ๋อ แต่ได้ข่าวว่าซักแห้งหรือเปล่าอ่ะ เป็นคนซักแห้งหรือเปล่าปกติ
มีบ้างครับ ก็เวลาเหนื่อยๆแต่หน้าต้องล้างครับ
มีปะ หน้าต้องล้างเนาะ
ใช่ครับผมไม่
อืม
ไม่ได้
สระได้
เดี๋ยวสิวขึ้นเนาะโอแล้วโอเดี๋ยวจะถามนิดนึง
ใช่ครับ
มีคนแอบเมาส์นะว่าโออะในกองเป็นคนแบบขี้อ้อนมาก ชอบพูดจาหวานหวานๆอะไรเงี้ย
จากขนมจีบอย่างเงี้ยเหรอ
อยากอยากอยากได้อะไรอ่ะเธอจะแบบพี่ครับ ผมขอข้าวปลาทูสองน้ำพริกน้ำพริกหนึ่งแล้วก็ผัดทุกอย่างก็ได้บอกสวัสดิการใช่ไหม
ครับ
แล้วอะไรอีก
ก็ก็คือถ้าอยากได้อะไรก็ เราก็เวลาเราขออะไรเราก็ต้องพูดเพอๆถูกป่ะ
ก็ต้องพูดจะ ไม่เหมือนพี่ฮาน่าไม่เคยขอเลยขโมยเอา
อ๋อ
ขอบใจนั่นนิสัยเธอมีเอากลับบ้านด้วยนะ เอาไป
ก็ ก็มีเอากลับบ้านครับ
บอกยังไงคะอ่ะสมมติพี่เป็นสวัสดิการเป็นแม่บ้านเป็นแบบว่าแม่ครัวก็ได้ทำไง
ก็บอก เนี่ยนะครับ โอเหนื่อยมากเลยครับ ขอขอกาแฟเย็นหน่อยได้ไหมครับ แต่ไม่ต้องเย็นมากนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแค่พูดเพราะๆธรรมดาครับแต่ไม่ได้แบบว่าเอ่อแต่คือสมมุติถ้าเกิดว่าเขามีให้คนอื่นแล้วโอไม่ได้เงี้ยโอก็บอกว่าทำไมไม่ได้ครับอ๋อเพราะโอแบบว่าไม่ได้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยแกล้ง
ตินั่งเศร้าเล่าความเท็จ
อื ม
ๆอะไรอย่างนั้น
อะไรเงี้ยเนอะเพราะโอไม่ใช่น้ำเบกนะพระเอก number one ใช่ไหมครับหรือว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอมันดำไป หรือว่าโอมหล่อน้อยไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือว่าโอเหงื่อเยอะเอ๊ะมีคนเมาด้วยนะบอ
เออ
โอ้
กว่าโอเป็นคนที่น้ำเยอะมากน้ำในร่างกาย
น้ำน้ำเยอะใช่ครับ
ต้องซับหน้าตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหรอ
น้ำเยอะเหงื่อเยอะตลอดเวลา
เขาก็เขาบอกว่าคนแบบว่าเซ็กจัดจะเหงื่อเยอะใช่ไหมครับโอ้
คือ ฮะนี่นี่เราคุยกันบนเตียงแล้วเหรอเนี่ย
พระเจ้าจอดเออ
นี่บนโต๊ะนะเนี่ยเป็นอีก feel นึงอะ
พระเจ้าจอดมันยอดมากแล้วไงจ๊ะ
ว่าไง
จริงหรือเปล่า จัดไหม
จัดมา
ก็จัดว่า
จัดว่าแย่หรือเปล่า
จัดว่าปกติ
จัดว่าปกติ
จัดว่าปกติครับ
นึกว่าจัดว่าแย่
อ๋อ เหรอ
แล้วก็ที่สำคัญพี่โก้รู้เปล่า นักร้องในดวงใจของพี่โอคือใคร รู้ไหม
ไมเคิลแจ็คสัน
อ่ะก็ถูกครับใช่ใช่
เออ
อีกคนของไทยสิของไทยไมไมเคิลแจ็คสันนี่แบบว่าทุกคนทั่ว
ใช่
เออ
โลกรัก
อ่ะถ้าคนไทยก็มีทาทายังเขาชอบครับชอบทาทา
ทำให้ฉันดูไม่ฉลาดเลยเวลา
ก็คนก็คนที่เขาไปเต้น
ยังมาก
ตื่นเต้น
ให้ไง
ชอบพี่มอสด้วย
พี่มอสอ๋อ
เออ ตอนไมเคิลแจ็คสันตายเป็นยังไง
ก็ร้องไห้นะครับ
ร้องไห้เลยใช่ไหมเศร้ามาก
ร้องไห้ เพราะเอาจริงๆคือแบบว่าโอชอบการเต้นก็เพราะไมเคิลแจ็คสันนะครับก็
อืม
เกิดตอนนั้นแบบอยู่ใช่ครับพอเราดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนเรามันถึงเคลื่อนไหวได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าโอว่าการเคลื่อนไหวของไมเคิลมันคือสิ่งมหัศจรรย์ครับ
ตั้งแต่เด็กๆอะเนอะ เออ
ซันวอล์กใช่ไหม
moonwalk ครับเดินไปข้างหน้าแต่ดันถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
Moonwalk ใช่เขารุ่นเดียวกับฉัน
เนี่ย
ฉันรู้ว่าเขาชอบอะไรมั่งการ์ตูน
โอ้แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โดเรมอน
โอ้ก็แหมปกติครับโดเรมอนนี่ไม่เห็นต้องเดาเลยใครๆก็ชอบครับ
อ่ะ
บ้าพี่โก้ชอบมดแดงมดเอกนะจ๊ะ
ชอบตัวไหนในเรื่อง เซรามูน
เสร็จแล้ว
ชอบตัวไหนชอบชอบตัวไหนในเรื่องโดเรมอน
มีชอบโดเรมอนกับชอบโนบิตะแต่ว่าชมพู่ชอบบอกว่าโอเหมือนซูเนโอะเพราะเมื่อก่อนฟันมันจะเหยินๆแล้วปากจะแหลม
เหรอ อีนี้เป็นใจแอน
นี่ใจโกะ
โอ้ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่าโทรไปหาโอเสียงเราสั่นอึงมาตึ้มมาตาโอละเอมาอือมาไออย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
พี่ร้องถูกป่ะ
ผิดครับ
ร้องไงจริงๆร้องไง
โอ้ยร้องไม่เป็น
แล้วปกติแล้วโอเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงอ่ะ เป็นคนสนุกสนานขี้อาย
ก็สนุกสนานครับก็ก็ขี้อายด้วย
ขี้อำไหม
ขี้อำ
พี่อำไหม
ขี้อำด้วยครับขี้อำด้วยครับแล้วก็
อืม
แต่ว่าบางทีก็เงียบๆถ้าไม่ค่อยรู้จักก็จะเงียบ
เห็นอย่างเงี้ยเขาเป็นคนไฮเทคนะจ๊ะคราวหน้าไปบ้านเขานะ
เออ
เตรียมกดปุ่มเลยทุกอย่างในบ้านเขากดปุ่มหมดเลยนะจ๊ะอะไรบ้าง
บ้านอยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
ๆบ้านก็เอ่อมีคอนโดอยู่ก็เวลาเข้าบ้านก็ซื้อเครื่องสแกนนิ้วมือมาอะไรเงี้ยมาติดเองหรือเวลาเข้าห้องน้ำก็ซื้อไอ้ที่ชักโครกที่เป็นไฟฟ้ามาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่แบบ
อ๋อเหรอ ที่มันกดแล้วก็ฉีด
ก็ต้องสแกนนิ้ว
ฉีด
ให้
ส
ก้น
เออฉีดก้น
สแกนนิ้วก่อนฉี่ด้วยเหรอ
ถ้าเกิดว่าเป็นชักโครกนี่คือตรงขอบขอบเนี่ยมันจะเป็นสแกนสแกนลายก้นนะครับไม่ได้สแกนลายนิ้วมือ
พี่โก้อึบ้านเขาไม่ได้แน่นอนเขาจะแบบ
ก็คือพอนั่งพอคือถ้าเกิดว่าก้นเราต้องทำให้ก้นเป็นรอยก่อนนะครับ
เออ
ก้นต้องลายลายครับพอนั่งแล้วมันก็จะสแกนลาย
ต้องลายลายๆ
โอ้ยพี่นั่งไม่ต้องเลย
พี่โก้ พี่
ก้นแตก
พี่ พี่โก้ไปนะ มันเครื่องมันดิด reject ออกจากห้องน้ำไปเลยอะ
เออของพี่มันยิงแฟบเลยนะ
รอให้ให้เทคมากแล้วมีอะไรอีกกดอะไรอีกกดม่าน กดเตียง กดเครื่องเสียง กดทีวีอะไรอย่างงี้ฮะ
ก็ก็ก็ปกติอย่างพวกเอ่อเครื่องเสียงหรือโทรทัศน์ทีวีก็คือจะใช้มือถือเครื่องเดียวในการ control อะไร
โอ
เขาเป็นคน้ที่ศึกษานะคะไม่ใช่มีอย่าง
อืม
ไหนขอดูหน้าอีกครั้งนึงไม่น่าเชื่อเลยนะ
เดียว
อ๋อคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อ
เนี่ยพี่ไม่ได้บางแสนนะ แต่รู้สึกว่า โอแบบบางมุมก็แบบไม่เหมือนอย่างที่เราคิดอ่ะ
ไม่ไม่น่าเชื่อ
คิดว่าแบบว่าจะต้องเป็นแบบซื่อๆมาจากต่างจังหวัด
อืม
แต่จริงๆเป็นคนต่างจังหวัดปะ
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพเธอมองเธอมองเธอมองเขาพูดผิดหมดเลย
เห็นไหมไม่น่าเชื่ออีกแล้ว
เหมือนฉันอะใครถามว่าเป็นคนใต้หรือเปล่าอืมใต้นนทบุรี
เออ เออ
เป็นคนกรุงเทพอืมอันนี้พี่ครับ
เป็นคนกรุงเทพ เหรอ อันนี้
พี่เป็นคนร้อนร้อน
ฮะ
ไม่ใช่ร้อนดอนนะร้อนลน
อ๋อ
เออเดี๋ยวนะ
เอาเหอะ ยังไงคนดูทางบ้านก็รู้ว่าผมหน้าอย่างเงี้ย อินเตอร์ อ่ะแต่ตอนแต่
พูดไปปวดหัว
เออ
ตอนนี้
ฉันว่าโอเขาเหนื่อยกับเรามากแล้วล่ะ ให้เขาไปพักผ่อนหลับนอนกันไหมเพราะเดี๋ยวเขาต้องเหนื่อยกับบนเตียง
ก็ใช่ไง ก็ต้องไปหลับนอนกับเรานะ
ใช่เขาต้องเป็น
สามคนเลยเหรอครับ
เอ้ย ต้องใช้คำว่านอนหลับพี่แน่
หลับ
ห้ามใช้คำว่าหลับนอน
นอนหลับ โอเคเป็นคนชอบพูดอะไรกลับไปมาอะไรอย่างเงี้ย
ไปนอนหลับพักผ่อน อืม
อืมเนาะ
เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้ เจอที่เตียง
โอ้โห
One night of your charms, and then I be gone, I be gone. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One night only. ฉันขอคืนนี้คืนเดียว คืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night
พี่โก้ครับ
อุ้ย อ๋อ ไม่ เวลาก่อนนอนอ่ะพี่จะต้องแบบนั่งสมาธิเป็นกิจวัตร
อ๋อ
เพราะว่าพี่สแกนบุญได้
อ๋อ
นั่น
จริงๆคุณอื่นเขาสแกนกรรมพี่สแกนบุญ
จริงเหรอครับ เฮ้ยอย่างนี้ดูดวงได้ป่ะครับ
อุ้ยได้ได้ได้ไหนไหนไหน
ได้เขาไปดูแจ็คแฟนฉันมาแล้ว แม่นมากแจ็คตกใจอย่างนี้เลยอ่ะ
เออมามามา
เออพี่โก้มี asset อะไรไหมมา
อืมมือนิ่มนะ
อืม
เก็บก่อน
เห็นนะ
ไม่มีเนาะ
อุ้ย เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะ เขาเรียกว่าเส้นวาสนาขึ้นนิ้วนาง
หรอ ไหนไหนไหน
ใช่ นี่ดูสิดูแต่ตาก็พอ นี่
ไม่แล้วเธอจับทำไมเธอก็ดูแต่ตาได้ไม่เห็นว่าเขามี asset ก่อนนอนถอดไม่เป็นอีก
นี่นาง ไม่ต้องสัมผัสไง
เออเออเออ
ก่อน ก่อนนอนต้องมาเก็บใส่กล่องก่อนจ้ะ
โอเคครับ
พี่นา โอ้
ไม่มีอะไรอยากเก็บให้รักษาไว้ให้
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนดูมือซิไหนไหนไหน
จะดังไหมครับจะดังโอ้โหแต่มือเหี่ยวมากครับผม
ไม่มือเขาดังอยู่แล้ว
จะดังหรือจะดังไม่รู้เนาะ
ไหนทำท่าไหนทำท่าบิดมอเตอร์ไซค์สิ อ๋อไม่ไม่เรียนโอ้เออ
ตกลงดูแล้วเขาเป็นยังไง
เดี๋ยวขอดูอีกที
ขอดูอีกทีเหรอ
สมองความจำสั้น โอ้
เขาเป็น
นี่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือเปล่า
ฉันดูให้ดีกว่า
อืมอืม
พ่อพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ฉันดูให้ดีกว่า
ใช่ครับคุณแม่อยู่อเมริกา
เห็นไหม
เอ้ย
พี่แม่นไหมล่ะ
เป็น
อันรู้อันนี้อันนี้
พี่เป็นคนดูดวงเป็น
พี่ฮานะก็ดูเป็นอย่าไปสนใจเขาเยอะ
อุ้ยขอติดตบหมอนใหม่ครับตบหมอนใหม่
ตก นี่ จริงๆ
อ้าย
เออ
นี่เขาเป็นคนที่ก็ลัวศาสตร์ลี้ลับ
แล้วก แต่
กลัวศาสตร์ลี้ลับ
กลัวผีมาก กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
เอ้า
เฮ้ยแต่เส้นแต่เส้นคู่ครองเขาขึ้นนะพี่นาเฮ้ยเขามีเส้นเนื้อคู่นะ
ผิดตำรา
คือเนื้อคู่นี่เจอแล้วนะ
เดี๋ยวนะ มาดูสิ
เออเนี่ย
มีแฟนสองคน
ไม่ไกลตัวไม่ไกลตัว
มีแฟนมาแล้วสองคน ถูกปะ
เนื้อคู่ลักษณะเป็นไงฮะ
โอ้ย เนื้อคู่เหรอ
ผมม้า
มีอักษรย่อไหมครับ
หน้าหัก
ผม ผมม้า จมูกใหญ่ขายของเก่ง
นี่แต่มีอยู่บางส่วนก็จัดเหมือนกันนะ
จัด
เออจัดนะ
ก็เขาบอกเขาอยู่แล้วว่าเขาจัด
ในกำมือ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 โอ้มีเมียสองคนไอ้ยสาม
เออ
สี่ เออช่างมันเถอะ เรื่องดวงมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะแบบว่าไม่สามารถไปรู้ชัดได้แต่เอาเรื่องปัจจุบันดีกว่า
ช่างมันเถอะครับ อืม ครับ
อืม
ความรักเป็นยังไงบ้างครับ
ความรักดีครับก็โอเคครับเรื่อยๆครับ
เหรอ คบกันมานานยังคะ
จริงเหรอ
ก็เริ่มเข้าปีที่สี่ครับอืม
พี่โก้ดูแม่น ดูแม่นปะ
แม่นครับ
เห็นปะ
คนนี้เป็นแฟนคนที่สองป่ะ
ไม่ใช่ครับ
คนที่สิบสองก็สิ
ไม่ใช่ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้กำกำใหม่กำใหม่แล้วกัน
จำไม่ได้ใช่ปะ
แฟนคนที่สาม
ไม่ใช่ครับ
นี่
เอ้า
แฟนคนเนี้ยจำไม่ได้คนที่เท่าไหร่
ตกลงคนที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่
คือจริงๆจำได้แต่ว่าต้องคงต้องนับเลย
คงต้องนับ
หรือว่านับสองมือรวมกัน
โอ
ไม่ลืมครับ
้
ประมาณหนึ่ง
เอาแบบคนคบซีเรียสนะ คือคนคนที่สาม
ใช่ใช่ครับ
สี่ปีเขาก็ซีเรียสนะพี่นา
ซีเรียสสิ
คนแรกอะสามปีครึ่ง
เออ
คนที่สองก็สามปี
ก็หกปีครึ่งละแล้วอีก
อ่าคนเนี้ยครับคนที่สามเออใช่คนที่สามถ้าเอาแบบว่าถ้าเอาแบบ
สิบกว่าปี
เห็นไหมบอกแล้วว่าซีเรียสต้องเป็นคนที่สามพี่
ซีเรียสนะครับอืม
อ่ะ
น่าดูเป็น
มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองสิบหุย
เขาเป็นเป็นเป็นเด็กโตช้าใช่ไหมจ๊ะ
อายุเท่าพี่ฮันน่าเลยอะ
ก็หมายถึงถ้าเอาแบบซีเรียสไงครับอืมเพราะคนแรกๆก็
เอาซีเรียสยี่สิบสองแล้วตอนแรกเป็น puppy love อะไรธรรมดาใช่ไหม
ใช่ puppy love แป๊บแป๊บ
แล้วทำไมคนก่อนก่อนนั้นเนี้ยสามปีแล้ว expire เลยล่ะหมดอายุ
ก็
มันถึงวาระการละเวลา
เขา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 ดุอะครับ
อ๋อเขา
ดุมากครับดุแบบ
อืมก็ก็ชอบให้เขากินน้ำตาลนะสิ
เขาจะไม่โอ้ยดุแบบว่าดุแบบกระชากขับรถอยู่กระชากรถรถจะคว่ำอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
จริงเหรอพอเขา
อันนี้ก็ขั้นโรคจิต
ดุมาก
จับได้หรือเปล่าว่ามีผู้หญิงมายุ่ง
นะ
ไม่ครับเขาเป็นพวกแบบว่าสมมุติว่าผมดูอะอย่างเรื่องฮาๆอย่างเช่นแบบไปดูหนังด้วยกัน
จ้ะ
อ่า
โรงหนังปกติก็จะต้องซื้อของของของเขาใช่ป่ะครับแล้วเขาก็แบบเฮ้ยไปซื้อของเขาทำไมเนี่ยเราไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตถูกกว่าพอถือเข้าไปพอถือเข้าไปปรากฏว่าพนักงานเขาก็ไม่ให้เข้าโรงภาพยนตร์เขาก็โมโหอะไรเงี้ยก็ยอมแล้วเขาก็ไม่ละ
เออ เขาเป็นคนนิ่ง ๆมั้งอะไรก็ได้
แล้วมันไปถึงจุดแตกหักได้ยังไงอ่ะ
คือบอกไว้ว่าห้ามทำร้ายหนึ่งคือคบกันห้ามทำร้ายร่างกายกัน
ทำร้ายตัวเองได้
นี่
และ
แต่ห้ามมาทำ
ปกติ
เขาเวลา
เรา
ปกติผู้หญิงจะต้องพูดกับผู้ชายว่าคบกันห้ามทำลายร่างกาย
เขา
นี่ผู้ชายเขาผู้หญิง แล้วบอกว่า
เพราะเราไม่ทำร้ายร่างกายเขาอยู่แล้วไงครับ
เราไม่ทำเขาอยู่แล้วเรามั่นใจไง แต่เขาจะมาทำเรา
ใช่ ใช่ครับผมผู้หญิงทำร้ายร่างกายผู้ชายก็เยอะนะครับมาข่วนมาอะไรเงี้ย
เออ เยอะพี่โก้พี่อันใช่
เออเออพี่ฮานาก็เป็นเหมือนกันนะ
อืม
บ้าเหรอ ไม่เคยทำนิสัยแบบนั้นบ้า
แล้วก็บอกว่าผมเป็นคนไม่เช็คมือถือไม่อะไรไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมมุติถ้าเกิดว่าจะไปแบบกุ๊กกิ๊กหรือคุยกับใครอะไรเงี้ยผมไม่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 ค้นไม่อะไรแต่ถ้าผมจับได้ก็เลิกเลยอะไร
แล้วสุดท้ายจับได้เขาหรือว่าเขาทำร้ายร่างกายเรา
ก็จับ ก็เขาไม่ทำร้ายร่างเวลาทุกครั้งเวลาเขาทำร้ายร่างกายเราไม่ได้เขาก็จะตบหน้าตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
หุยเหมือนในหนังเลยอะครับ
โอ้โห
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เฮ้ย
อันนี้คือคนแรกใช่ไหม
นี่คือคนแรกครับ
แล้วคนที่สองเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอันนี้คนที่สอง
อันนี้คนที่สองเหรอ คนแรกเลิกเพราะเหตุใด
เขาก็ไม่มีคนอื่นนะครับ
คนแรกนี่คือเลือกเพราะเป็นเด็กใช่ไหม
อ๋อ
ผมก็เด็กด้วยครับ
ต่างคนต่างเด็ก
อ๋อ
คนที่สองปกติ
แต่คนที่สองตบหน้าตัวเองเลิก
คนที่สองคือเขาเขาเขามาแนวแบบว่า
สงสารเขาว่า
แต่ว่าเวลาทุกครั้งเวลามองกลับไปเนี่ย
แนวโหด
มันจะเป็นเรื่องตลกนะครับพอเวลาคุยกันทีก็เขาบอกเอ้ยไม่เป็นอย่างนั้นแล้วอะไรเงี้ย
ตลกเนาะ ยังคุยกันอยู่ใช่ไหม
ยังคุยกันอยู่ครับ
ตอนนี้เขามีแฟนไหมคนนั้นอะ
มีครับ
ยังมีคนคบกับเขานะ
โอ้ยมีมีมี
เดี๋ยวบ้า
ตอนนี้เขาดีขึ้นครับรู้สึกว่าดีดี
เอาก็ดีขึ้นแหละ
เดิน
ขึ้นเยอะครับ
แม่ฉันเป็นเขาฉันเป็นผู้ชายฉันเห็นอยู่ดีตบหน้าตัวเองฉันก็ตกใจจะแก
มีวิ่งเอาหัวชนเสาด้วยนะครับ
อยู่ดีมาตกใจ จริงเหรอคะ
อุ้ย
คือทำอะไรเราไม่ได้แบบว่าวิ่งไปแล้วแบบว่าเจอต้นไม้แล้วเอาหัวชนต้นไม้อะไรเงี้ยโอ้โหน่ากลัวมากแต่ว่า
ขวิดเลยใช่ไหม
โอ้
ขอโทษนะแต่เขาคงไม่ได้ดูหวังว่า
แต่
หวังว่าใช่ไหม
แต่ด้วยความที่แบบว่าเขา
แต่คนสุดท้ายถึงสี่ปีแล้วใช่
เขาเขารักเรามาก
เออ
ไหมไม่ expire
ประมาณครับ ยังไม่ expire ครับ
เพราะว่าเขาไม่ดุ
ไม่ดุครับ
เป็นคนเจ้าชู้ไหม
ก็ชอบมองนะครับ
ชอบมองแต่ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเงี้ยหรือยุ่งได้นิดนึงถ้าแฟนไม่รู้
จะพยายามไม่ยุ่งครับ คือเวลามีคนมาขอเบอร์อย่างเงี้ย
ดี
คือสมมุติผมเห็นปุ๊บโอ๊ยชอบมาก ก็จะหักห้ามใจโดยไม่ให้
เหรอ
ก็บอกเขาไปตรงๆว่าแบบว่ารู้เลยว่าถ้าเกิดว่าให้เนี่ย
มีแฟนแล้ว เกิดเรื่องแน่
ไม่หยุดไม่หยุดคุยแน่นอน คือผมต้องคุยหรือว่าต้องสานต่อ
อืม
แล้วเคยมีแบบพบรักในกองถ่ายไหมพี่น่าเห็นหลายคนนะเขาเป็นแฟนกันหรือมาเจอกันแต่งงานกันไปก็จากเล่นละครด้วยกันก็หลายคู่นะ
แน่นอน ไม่มีฮะ ไม่เคยครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
เขารักเดียวใจเดียว
เขาหักห้ามใจตัวเองไง
เออเขามีแฟนกี่คนเนี่ยเพิ่งสามสามคนเองใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไม่มีเลย
อืม ถามพี่โก้นะ นับมือนับเท้าแถมต้องของเรายื่นมือไปด้วยนะ ช่วยนับว่ากี่คนนะ
งั้นงั้นเอาแฟนแล้วบรรดาที่ไม่นับว่าแฟนนี่มีกี่คนครับ
คู่สมรสไม่ใช่ <laughs> ไม่ยังยังยังแล้วก็แบบว่า อยู่ในแบบธรรมะไงพี่เป็นคนนั่งสมาธิ
อ๋อใช่ใช่เขานั่งสมาธินะครับ
นั่งสมาธิจ้ะใช่สับประงกนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนเรื่องรายการเราเป็นรายการ
เออ
One Night Only หนึ่งคืนที่ฉันนอนด้วยปกติโอนอนใส่ชุดอะไรนอน
เอ่อ อันนี้ก็เป็นชุดนอนครับ
เป็นชุด
ชุด
เป็นชุดหนึ่ง
นอน
นอน
อย่างนี้หรือเปล่าชุดนอนอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ไม่ใช่เป็นผ้าเลื่อมๆอย่างเงี้ยก็เป็นชุดนอน
อ๋อ
อืม
แบบว่ากางเกง
นี่ยังไม่ปักเลื่อมเลยนะ
บิงบริง
แต่คิดว่า
นี่มันดูบริ้งมากเลยครับ
มันเป็นแบบว่า
เออแต่มันดูเย็นสบายนะครับ
คือ
อ่าเย็นสบาย
ใช่ เวลานอนแล้ว
แล้วก็ต้องไม่ใส่กางเกงใน
ไม่ใส่กางเกงใน
ปกตินอนก็ไม่ใส่กางเกงนี่ใส่กางเกงในป่ะ
โอ้แก้ผ้าเลย
แก้ปกติแก้ผ้า นอน
no no but
นี่เขาเป็นห่วงโอนะกลัวจะอุจจาตาเขาเลยใส่
เออ
ใช่
ชุดมา แล้ว
เออ
อ๋อ
ก็หนึ่งคืนพิเศษของโอที่ทุกวันนี้ยังลืมไม่ได้อยู่เลยอะคือคืนไหน
คืนที่เขาหัวชนโต๊ะชนเสา
ไม่ใช่คืนนะ
จริงๆก็คือกับแฟนคนนั้นนะครับ
หรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
คืนอะไรเออพูดมาสิทำไมคืน
เออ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 นั่นเล่า
คือเขาไปเอ่อผ่าตัดฟันคุดอะครับ
จ้ะ
แล้วเหมือนกับพอวันนั้นก็แบบว่าก็อันก็โตแล้วครับก็บางทีก็อยู่ด้วยกันบ้างแล้วเขาก็แบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนร้องไห้เพราะเขาแบบปวดฟันแล้วเลือดมันไหลไม่หยุดอะไรเงี้ย
เออ
แล้วโอก็ต้องคอยแบบว่าดูแลอะไรเงี้ยครับ แล้วพอทุกวันเวลาคุยกันเขาก็จะประทับใจ
อืม
ประทับใจเหตุการณ์วันนั้นว่าเพราะโอชอบคนขี้อ้อนนะครับ แล้วเขาก็แบบอ้อนมันเลือดไหลอะไรเงี้ย
อืม ตัวเองก็เลยอ้อนติดนิสัยอ้อนๆมาจากเขาหรือเปล่า
อาจจะอาจจะครับ
ใช่ไหม
อืม
ก็เลยประทับใจที่เราไปดูแลเขา
ประทับใจคืนนั้นใช่ครับ
เป็น moment ที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามีความเอื้ออาทรให้แก่
อ๋อ
อืมใช่ครับถึงแม้มันจะทะเลาะ
กัน
เอออะไรไปบ้าง
ตลกตลก ฮาฮาโรคจิตกันก็ แต่ว่าพอไปถึงเวลาที่คนเรามัน
เจ็บ
เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามันเดือดร้อนอะไรเงี้ยว่ามันอยู่ข้างๆกัน
ก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหม
สองคนก็ไม่เห็นต้องไปอยู่กับใครอะไรเงี้ย
แล้วเหมือนกับว่าโอเนี่ยเป็นคนที่ขี้อ้อนเป็นคนน่ารักอะนะเป็นคนในในในความคิดของพี่ฮาน่าแล้วก็พี่โก้อะ
ฮาน่าครับไม่ต้องพี่ครับ
ฮาน่าพี่โอ
แล้วน้องโก้เออ
ก็ขอบใจอยากจะถามโอนิดนึงว่าปกติแล้วเนี่ยนิสัยด้วยความที่นิสัยเราเป็นอย่างนี้อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะหนึ่งคืนที่ผ่านไปก็เป็นคืนพิเศษไปแล้ว
อืม
อยากถามว่าคืนที่โหดร้ายแล้วนอนไม่หลับล่ะคือมีไหมมีแบบ moment ที่แบบนอนไม่หลับ
กระส่าย
มีครับ
เพราะอะไร
กระสับ เครียด
เออโอเคยนอนไม่หลับมาสี่ปีอะครับ เพราะว่าในช่วงคบกับแฟนคนที่ทำร้ายร่างกายอะครับใช่ใช่ใช่คือโอเริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเขาตอนช่วงปีแรกอะครับก็เหมือนกับรู้แล้วว่าไปกันไม่ได้
ขบหัวนี่เหมือนกัน อืม
แต่ว่าเขาไม่ยอมเลิกอะไรเงี้ยและช่วงนั้นโอไปเจอ
เออ คนใหม่แล้ว
คนคนอื่นแล้ว แต่ก็คบกันไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่ามันก็โชคร้ายมากเพราะกลายเป็นโอ แบบรักเขาข้างเดียวมานานมากอะไรเงี้ย
คือคนที่อยู่ไม่ได้รัก แต่ไปรักอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วทุกครั้งมันมันจะเป็นเหมือนในเพลงเลยนะคือพอแบบว่า
ใช่เหมือนในเพลงมากเลยอ่ะ
นอนหลับไม่ได้ครับ แล้วช่วงนั้นเวลาเล่นหนังเศร้าๆนะครับ อินมากครับแล้ว
อินเลยใช่ไหม
ไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยใช่ไหมนึกถึงฉากนี้อย่างเดียว
ไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยครับ
น้ำ
ใช่ครับ แล้วก็กลายเป็นแบบว่าใช่ครับ
น้ำตาพัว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 เลยใช่ป่ะ
หลับไปก็แบบว่าฝันถึงครับ พอตื่นมาแล้วรู้สึก พอเวลาหลับไปแล้วฝันถึงสิ่งแบบเอ้ยเหมือนได้คบกันอะไรเงี้ยพอตื่นมาแล้วพบว่ามันแบบ
หันไปอยู่อีกข้างหนึ่งคนนี้เราไม่รักนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ้าว ใช่ครับ แบบเอ้ยไม่อยากตื่นเลยวะ <laughs> อะไรเงี้ย
ไม่แล้วทำไมเราแต่ก่อนเป็นคนขี้เกรงใจเหรอทำไมไม่แบบบ๊อบเทเลยอะ
เขาพนักว่าเขาเป็นคนทำไมวะเหมือนฉัน เป็นคนไม่กล้าทำร้ายจิตใจคนอื่นอย่างนี้ป่ะ
คือโอว่า
หรือเขาก็ดี
ไอ เขาก็โอเคแล้วคือโอรู้ว่าทุกมันเวลาเขาโมโหร้ายเนี่ยมันเกิดจากเพราะเขารักเรามากอะครับ
อืม
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคือแบบ ไม่รู้สิโอว่าคนที่มีมันคงคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ย แบบรู้ว่าไปด้วยกันไม่ได้แต่เลิกไม่ได้เนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คงเข้าใจว่ามันเพราะอะไร
แล้วเรา
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บเลยเงี้ยเนาะ
แล้วเราก็ไม่อยากจะทิ้งเขาก่อนด้วย
ใช่ครับผลสุดท้ายก็ตอนนั้นก็แย่มากครับ โอก็เลยเหมือนกับ
มันไม่ได้ละ
ก็ทำทุกอย่างจนจนจน
จนแบบถ้าเกิดไม่เลิก ฉันก็ตายพร้อมแกนั่นแหละ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็ก็เลยเฉยๆไปแบบก็อ่าทำหน้าที่แฟนแบบผิวเผินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ตอนนี้นอนหลับฝันดีแล้วเนาะ
ตอนนี้เราหลับฝันดีครับ
แต่วันนี้จะอาจจะฝันร้ายนะ เพราะว่ามีพี่โก้มานอนด้วย
พี่โกสแกนบุญ
โอ้ ไม่หรอกครับ
พี่โก้สแกนบุญ
ไม่มีพี่ฝันดี แล้วนิยามความรักของโอในวันนี้เนี่ย
เออ
แตกต่างจากวันเก่าๆยังไงบ้างครับ
อืม ต่างกันมากครับ วันเก่าๆก็แค่รู้สึกว่าเราเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง อยากให้ทุกคนเข้าใจอยากให้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้แค่รู้สึกว่า ก็คนเราพอคบกันมันไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอด 24 ครับ คือแค่เข้าใจกันแล้วก็ไว้ใจครับ อย่างเดียวคือไว้ใจแล้วก็อย่าคิดอะไรมากครับ
นะความไว้ใจ
คนเรา
อย่าคิดจุกจิกเยอะแยะ
ใช่ครับมาคนเดียวก็ไปคนเดียวเหมือนกัน
อย่าหาเรื่อง
อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะที่มันไม่มีเรื่องอะไรเนอะบางคู่ไปทะเลาะกันเพราะเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่รับรองจากพี่โก้เป็นคนดีไม่ทะเลาะกับโอแน่นอน
อืมขอบคุณครับ
จ้ะ
จ้ะแต่ว่าคืนนี้พี่โก้
เรามาดูสแกนบุญกันต่อฮะ
เราต้องแบบขอบคุณสถานที่เขาสิ
ใช่แล้ว
อืม อ้าวตกลงไม่ใช่บ้านพี่โก้เหรอครับ
ก็เกือบใช่นะอีกนิดเดียว
ไม่ใช่พี่โก้
แต่แบบว่าต้องรอ
เธอขอบคุณเจ้าของบ้านที่เขามาให้เรานอนเลย
ขอบคุณพี่ติ๊กเจษฎาพรด้วยนะครับเอาไป
โอ้ย
พี่ติ๊กเป็นสามี คุณภรรยาสิ
อ๋ออ๋อสวัสดีขอบคุณพี่พีทด้วยนะครับ พี่พีททองเจือ
เออพี่ไม่
ไม่ใช่
อืมพี่พี่ขอบคุณมากนะคะที่ให้เรามานอนที่
รอเล่น ครับ
Q Concept Store ชั้น 3 พารากอนนี่นะคะ รับรองค่ะถ้าของหายพี่โก้คนเดียว ไม่เกี่ยวกับฮันน่าแล้วก็วันนี้เราจะนอนหลับฝันดีกันที่นี่เนาะ
ครับผม
ใช่แล้วครับ
เรารู้จักเจ้าของไม่เป็นไรหรอกเอ้
โอเคครับ
ย
โอกาสหน้าเราจะได้มาใหม่เนาะ
ฮะได้
แต่อะไรก็ดีคืนนี้เดี๋ยวขอขอนั่งสแกนบุญไปก่อนเดี๋ยวพี่จะดูถอดจิตให้เลยนะ
เหรอถอดจิตถอดใจเลยใช่ไหม
ถอดจิตว่าเออ โอเนี่ยจะเป็นยังไงในอนาคตควรจะแบบว่าทำอะไรต่อไปเดี๋ยววางแผนให้เป็น step
ขอบคุณครับ
แต่ต้องเชื่อพี่นะ
เหรอ
พี่บอกให้ทำต้องทำ
เชื่อครับ
พี่โก้เตียงมันแคบ วันนี้พี่โก้นอนพื้นนะ
ได้พี่หน้า
ได้ไหม
เต็มที่เลยจ้ะเดี๋ยวพี่โก้นอนพื้นนะ
โอ้เหรอ เออ
โอเคครับ
แล้วให้พี่หน้านอนบนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลาคุณผู้ชมกันดีไหม
โอเคครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
ราตรีสวัสดิ์
ห้าสี่สามแกลงไปนอนพื้น
แก เดี๋ยวก่อนเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่ยังไม่ได้ขอบคุณเลยก่อนก่อนอันนี้นะไม่ใช่อันนี้นะคะ
อุ้ยลืม
ไม่ใช่ชุดนอนค่ะ สิงไลฟ์ค่ะ ชีวิต
อ๋อ
ชีวิตง่ายๆแบบสิงค่ะ
ใช่แล้วครับเสื้อผ้าสิ่งที่เอา
ค่ะ
supported our program a long time and
and I go I go I go
goodbye
โอเคค่ะ
เออนะ
นอนกันค่ะ
นอนเถอะง่วงละ
เดี๋ยวไปเอาผ้าห่มมาให้เนาะลืมเลย
แต่นอนแต่นอน
ขอบคุณครับ
โอเค
ในห้างนี่เขาไม่ว่าเลยใช่ไหมนี่มีผ้าห่มนี่ไง
เราก็แอบสิอย่าให้ยามเห็น
ผืนใหญ่เรานอนห่ม
พี่โก้นอนพื้น เดี๋ยวพี่นาไปเอาผ้าห่มให้นะ
พี่โก้ลงไปนอนพื้นครับ
นอนพื้น
ได้อะพี่นา
ฮะ
ชงนมให้แก้วหนึ่งอุ๊ยเตียงแยกตัว โอ้ยเอาล่ะ ไหน ดูดวงหน่อยสิ พี่ฮันน่าเขาดูดวงได้ด้วยนะ
อันนี้จริงฮะ
ลายเท้า เดี๋ยวแล้วพี่ฮันน่ามานะ เอาลายเท้าให้พี่ฮันน่าดู พี่ฮันน่าเขาดูได้ จริงๆ แต่พี่ดูลายมือหน่อยพี่ดู
เขาบอกว่าผ้าห่มยามเก็บไปแล้ว
อืม เหรอ
เออ
พี่ฮันน่าดูดูดูดวงให้พี่ที่โอยัง
ดูได้เป็นคนดูเก่งมาก
อ่ะถอดถุงเท้าเลย
ได้จ้ะ ถอดเลยจ้ะ มาสิจ้ะ ถอดเลยจ้ะ ถอดเลยจ้ะ
พี่น่าหิวอีกแล้วเหรอ
ถอดเลยจ้ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่น่า
One night only.